สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP มีเรื่องเล่า ผมยืนอยู่บนสกายวอล์กของรถไฟฟ้าสายสีเขียว ก็เป็นสายสุขุมวิทยืนอยู่ใกล้ๆกับแยกบางนา คลิปนี้ก็จะชวนท่านผู้ชมนะครับ มาดูงานก่อสร้างแบงค็อกมอลล์ ศูนย์การค้าสุดล้ำใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ล่าสุดนะครับ ตอนนี้โครงสร้างก็เริ่มสูงขึ้น โดยทางผู้รับจ้างนะครับ ได้เร่งก่อสร้างในส่วนของศูนย์การค้า และแบงค็อกอารีนา แบงค็อกมอลล์ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่เชิงพาณิชยกรรมแบบผสมขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนถนนเทพรัตน์ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 0 ถึง 1 ตรงข้ามกับศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทค บริหารงานโดยกลุ่มเดอะมอลล์ โดยเมื่อเปิดทำการโครงการดังกล่าว โดยศูนย์การค้า ฮอลล์แสดงคอนเสิร์ต และกิจกรรมบันเทิง จะมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และศูนย์การค้าจะมีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แบงค็อกมอลล์มีพื้นที่โครงการทั้งหมด 100 ไร่ โดยมีมูลค่าการลงทุนมากถึง 50,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นการลงทุนครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่ก่อตั้งเดอะมอลล์กรุ๊ป ภายในโครงการก็ประกอบไปด้วยอาคารศูนย์การค้า คอนโดมิเนียม อาคารที่อยู่อาศัยให้เช่าหรือเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์ อาคารสำนักงานให้เช่า มีพื้นที่รวมทั้งโครงการ 873,000 ตารางเมตรเศษสำหรับการจัดสรรพื้นที่ห้างสรรพสินค้าและซูเปอร์มาร์เก็ต มีพื้นที่รวม 80,000 ตารางเมตร โรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ 15 โรง ประกอบไปด้วยโรงภาพยนตร์มาตรฐาน 14 โรง และโรงภาพยนตร์ระบบ IMAX 1 โรง แบงค็อกอารีนาฮอลล์แสดงคอนเสิร์ตและกิจกรรมบันเทิงความจุ มากถึง 16,000 ที่นั่ง โดยร่วมมือกับ AEG สวนสนุกพื้นที่ 30,000 ตารางเมตร สวนน้ำพื้นที่ 20,000 ตารางเมตร อาคารจอดรถพื้นที่ 250,000 ตารางเมตร ความจุสูงสุด 8,000 คัน อาคารชุดเพื่อการพักอาศัยสำนักงานและโรงแรม สำหรับการเดินทางมาที่โครงการ Bangkok Mall นะครับ ด้วยรถไฟฟ้า BTS สายสุขุมวิท มาลงที่สถานีอุดมสุขและสถานีบางนา เชื่อมต่อเดินเข้าโครงการด้วยสกายวอล์ก สำหรับรถประจำทางก็จะมีสาย 2 สาย 23 25 45 116 507 508 และ 511 แบงค็อกมอลล์กำหนดเปิดให้บริการ ในปีพ.ศ. 2569 เริ่มจากศูนย์การค้า และ แบงค็อกอารีนา และในปี 2571 ก็จะเปิดทั้งโครงการ การจัดสรรพื้นที่นะครับ หลักๆก็จะมี 3 ส่วนนะ ส่วนที่อยู่บริเวณแถวถนนสุขุมวิทนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมสำนักงานที่พักอาศัย ร้านค้าปลีก และช่วงกลางนะครับ ตรงที่ผมถ่ายคลิปอยู่นี้ก็จะเป็นศูนย์การค้า และขวาสุดนะครับ ก็จะเป็น อาคารจอดรถ ด้านบนก็จะเป็นแบงค็อกอารีนาตอนนี้ที่กำลังเร่งก่อสร้างอยู่นะครับ ก็จะเป็นศูนย์การค้า กับแบงค็อกอารีนานะครับ โดยศูนย์การค้าจะเปิดก่อน แล้วก็ตามด้วยแบงค็อกอารีนานะครับ แล้วก็ส่วนอื่นๆก็จะตามมา เนื่องจากเป็นโครงการใหญ่ เวลาเปิดให้บริการนะครับ ก็จึงเปิดเป็นส่วนๆนะครับ ไม่พร้อมกัน ก็เหมือนกับวันแบงคอกนะครับ เปิด2ครั้งแล้วนะ ก็ยังไม่หมดนะครับ ตอนแรกก็เปิดอย่างไม่เป็นทางการนะ เปิดไปช่วงหนึ่ง ล่าสุดนะครับ ก็มาเปิดในระยะแรกนะ ยังไม่หมดนะครับ ยังมี อาคารสูงอีกนะ ที่จะเป็นอาคารสูงที่สุดนะ ก็ยังก่อสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะ ยังใช้เวลานะครับ โครงการใหญ่ๆแบบนี้นะ ในส่วนของ Bangkok Mall ก็เช่นกันนะครับ ก็จะเริ่มเปิดศูนย์การค้าก่อน และก็ตามมาด้วย Bangkok Arena นะครับ ท้ายสุดก็จะเป็นที่พักอาศัยสำนักงาน ก็เลื่อนกำหนดการเปิดไปหลายครั้งแล้วนะครับ โดนสถานการณ์โควิดด้วยนะ ล่าสุดก็มีแผนจะเปิดในปี 2568 นะครับ โดยเปิดศูนย์การค้าก่อน ผมดูแล้วก็คงต้องเลื่อนออกไปนะ อย่างเร็วๆก็น่าจะเป็นปี 2569 นะครับสำหรับศูนย์การค้า ในส่วนแบงค็อกอารีนานะครับ ในภาพก็จะอยู่ด้านบนนะ ด้านล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ก็เร่งก่อสร้างตอนนี้อาคารขึ้นสูงมากแล้ว แบงค็อกอารีนานะครับที่อยู่ด้านบนอาคารจอดรถนะครับ ก็เป็นจุดที่จะมีคอนเสิร์ตนะ มาจัดคอนเสิร์ต มีกิจกรรมบันเทิง การแสดงการโชว์ต่างๆนะครับ มีพื้นที่ความจุ 16,000 ที่นั่ง ก็เป็นสถานที่ใหญ่มากๆนะครับตรงนี้ เป็นส่วนที่อยู่ด้านบนสุดของอาคาร พื้นที่ถัดเลยไปด้านในนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ของสวนน้ำแล้วก็สวนสนุก แบงค็อกมอลล์ก็อยู่ในทำเลที่ดีมากๆนะครับ อยู่หัวมุมเลยนะ คล้ายๆกับ วันแบงคอกเลยนะครับ แบงค็อกมอลล์นี่จะอยู่หัวมุมถนนสุขุมวิทนะ ถนนสายหลักเลยนะครับ แล้วก็ถนนบางนาตราดนะ แล้วก็มีซอยนะครับ เชื่อมไปถนนอุดมสุขได้ด้วยนะครับ เนี่ยทำเลดีมากๆเลย ซอยที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าวิ่งรถไปนะ ก็ไปทะลุถนนอุดมสุขนะครับ เรียกว่า รอบๆวันแบงคอกนะครับ เดินทางมาได้ตลอดนะ ไม่ว่าจะเป็นถนนอุดมสุข ถนนสุขุมวิท ถนนบางนาตราดนะครับ ก็พามาชมนะครับ งานก่อสร้าง ศูนย์การค้า แบงค็อกมอลล์นะครับ ก็เรียกว่าเป็น mixed use แล้วกันนะ มีหลาย ๆ อย่างนะครับ มีสำนักงานมีโรงแรม แล้วก็ศูนย์การค้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และขอบคุณนะครับ สมาชิกที่ให้การสนับสนุนช่อง VNP มีเรื่องเล่า พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ